ต้องบอกว่ามื้อนี้น้องแนนดีใจมากๆเลย เพราะว่าเลขคำนวณสูตรตาทองของน้องแนนเข้าเป็นงวดที่สองแล้วจ้ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามน้องแนนตั้งแต่งวดก่อนก็สิติดตามงวดนี้เนาะจ้ะอาจจะได้โชคกับน้องแนนไปหลายท่านเลย แต่ว่าอันนี้บ่ได้เป็นการคาดเดาของน้องแนนแต่มี เอฟ ซี โทรมาเป็นสิบกว่าคนแล้วแต่ว่าเพิ่นได้โชคกับน้องแนนเป็นสูตรเลขคำนวณของคุณตาทองของน้องแนนเอง ต้องบอกว่าน้องแนนดีใจมากๆเลยที่ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภกันนะจ๊ะแล้วก็บ่ได้เข้าแค่เลขคำนวณน้องแนนเลยจ้ะ เอฟ ซี จ๋าเข้าทั้งเลขอ่าความฝันของแนนว่าอ่าน้องแนนฝันว่าตัวเองนี่เสียชีวิตหรือว่าตายเนาะจ้ะเห็นอ่าศพตัวเองนี่เผาเป็นตอตะโกเลย น้องแนนก็เลยมีตัวเลขอยู่สองชุดมาให้ เอฟ ซี นะจ๊ะก็คือในในในความฝันเนาะก็สิมีอ่าพศน้องแนนสี่สองอายุน้องแนนยี่สิบห้าปีแล้วก็ชุดที่สองก็คือชุดคนตายสี่ศูนย์เก้าศูนย์นะจ๊ะก็ออกอีหลีจะออกศูนย์เก้าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็เพิ่งออกไปหมาดๆนี่นะจ๊ะวันนี้กับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็สิเป็นอ่าปู่ขุนอุดมนะจ๊ะปู่ขุนอุดมก็อยู่บ้านของแนนเองอยู่ประมาณนะอยู่บ้านปามันตำบลหนองฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะซึ่งก็บ่ได้ไปขอกะเกือบหลายเดือนแล้วนะจ๊ะคือหลายงวดก็คือเป็นปู่ขุนอุดมมาหลายงวดแล้วแล้วก็น้องแนนว่าน้องแนนคิดว่ามื้อนั้นไปขอตอนกลางคืนก็คือปู่ก็ให้เขาเต็มๆอีหลีจ้ะเขย่าเซียมซีได้แปดศูนย์เก้าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ออก อ่าศูนย์เก้าตรงๆเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงจ้ะ น้องแนนได้ไปเขย่าเซียมซีอ่าคือไม่เดียวเลยได้หนึ่งหาก็ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหาหนึ่งจ้ะของงวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือต้องบอกว่าเขาหลายจุดเลยจ้ะแต่ว่าที่สำคัญที่น้องแนนดีใจที่สุดก็คือเลขคำนวณของน้องแนนสูตรตาทองเขางวดที่สองแล้วงวดที่สามนี่นะจ๊ะสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้องแนนจะไม่ให้ เอฟ ซี ผิดหวังแน่นอนแล้ว เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแนนกะให้ดูคลิปนี้แล้วกดติดตามไว้ด้วยแต่จะได้บ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ได้โชคกับน้องแนนแน่นอน เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอ้าเลขกำลังออกไปคือได้เฮ็ดเลขคำนวณแล้วเพราะว่าสูตรตาทองของแนนถ้าเลขออกแล้วก็คือทำต่อได้เลยนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นสูตรตายตัวอยู่แล้วนะจ๊ะก็คือเขามีสูตรในตัวตัวของเขาอยู่แล้วนะจ๊ะค่ะออกตัวนี้ก็คือจับต่อก็คือคำนวณต่อได้เลยแล้วก็มักจะแม่นมากเพราะว่าอย่างที่น้องแนนบอกในคลิปนะจ๊ะว่า เลขคุณตาทองของแนนหรือสูตรคุณตาทองนี่เพิ่นก็สิให้เขาก็คือบ่แม่นว่าเพิ่นสิให้เขาแล้วจ้ะเพิ่นเข้ามาหลายงวดหลายงวดติดต่อกันถ้าเว้นถ้าเว้นก็สิเว้นขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้นจ้ะบ่ได้เว้นเป็นตัวอื่นเลย เอฟ ซี ไปย้อนดูคลิปได้ตั้งแต่คลิปที่น้องแนนลงสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะแล้วก็งวดสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี ไปย้อนดูคลิปได้ว่าเข้าจริงๆแล้วถ้าเลขเพิ่นจะบ่ออกก็คือขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้นส่วนมากจะเข้าตรงๆตัวเลขที่น้องแนนคำนวณเลยซึ่งงวดนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าเต็มๆตรงๆอีกแล้วจ้ะเพราะเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแนนจะกางตัวเลขของงวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ เอฟ ซี รับชมก่อนนะจ๊ะแต่ว่าเป็นอย่าง เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอ้าคือออกไปแล้วทำไมต้องมากางก็คือน้องแนนมีหลักฐานทุกครั้งในการให้เลขนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือให้ เอฟ ซี ท่านอื่นที่เขามาติดตามใหม่กับท่านได้ดูของงวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้องแนนกับสีมากางให้ดูว่าเข้าตัวไหน อันนี้ก็สิเป็น งวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะก็ซึ่งมื้อนี้เลยเขาเต็มเต็มหมาดๆเลยจ้ะ ตัวเลขสามตัวที่น้องแนนให้ก็เป็นหกศูนย์เก้า ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเกือบได้สามตัวจ้ะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกศูนย์เก้าเอ่อสองศูนย์เก้านะจ๊ะ กับบ่ได้เข้าสามตัวแต่ว่าตัวเลขสามตัวน้องแนนวงให้หกศูนย์เก้านะจ๊ะซ้ายวิ่งซ้ายรูดน้องแนนบอก เอฟ ซี มันมาจากซ้ายวิ่งซ้ายรูดเลขเก้าวิ่งเก้ารูดเก้าได้โชคแน่นอน กะมี เอฟ ซี โทรมาหลายท่านนะสิบกว่าท่านแล้วก็คือได้โชคไปทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัวรูดนะจ๊ะ แล้วก็ตัวที่น้องแนนเก็งนะจ๊ะก็สิมีศูนย์เก้าน้องแนนบอกมักศูนย์เก้ากับเก้าหกแห้งงวดนี้ ศูนย์เก้าก็คือออกสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลไทยต่องวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต้องบอกว่าเข้าเต็มเต็มไม่ต้องกลับศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็มเลยจ้ะเข้าบนแบบบ่ต้องกลับเลย แล้วก็น้องแนนเก่งไหมีศูนย์เก้า เก้าหก เจ็ดเก้าไอตัวรองก็คือเก้าแปด สองเก้า สามศูนย์น้องแนนบอกว่าเลขงวดนี้เป็นประมาณศูนย์แห้ง แล้วก็มักมากๆก็คือศูนย์เก้าบ่รู้ว่าเป็นอย่างคือมักในใจมากๆคือกันแล้วก็คำนวณมาได้ตัวนี้แล้วก็สูตรตาทองนี่บ่เคยพลาดจ้ะพลาดน้อยมากอย่างที่น้องแนนบอกถ้า เอฟ ซี ติดตามตั้งแต่งวดที่น้องแนนให้สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี ก็สิติดตามมาตอนนั้นก็สิรู้มาจ้ะว่าสูตรตาทองนี่เพิ่นให้แม่นมาก ก็การผิดพลาดนี่น้อยมากเลยนะจ๊ะแล้วก็ซึ่งตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าออกผลให้เห็นแล้วแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแนนมาสองงวดก็เห็นแล้วว่าจะว่าสูตรตาทองของน้องแนนนี่แม่นจริงๆจ้ะแล้วก็เข้าจริงๆเป็นงวดที่สองแล้วขอให้ เอฟ ซี ที่ท่านได้กดติดตามกดติดตามไว้จะจะได้บ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆที่น้องแนนจ้ะได้ คำนวณมาให้นะจ๊ะแล้วก็สิได้บ่พลาดคลิปอื่นๆของน้องแนนนำเพราะว่าแต่ละคลิปนี้ค่ะถ้าผู้ใดติดตามได้ก็จะได้โชคกับน้องแนนเลยจ้ะบ่แม่นแต่คลิปเลขคำนวณนะจ๊ะเลขความฝันของน้องแนนคือกันต้องบอกว่าเขาปีใหม่แล้ว เอฟ ซี ก็ ต้องบอกว่าปีนี้ต้องเป็นปีของน้องแนนเลยล่ะเพราะน้องแนนรู้สึกว่าตั้งแต่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะจ๊ะแล้วก็มาเข้าสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรู้สึกว่าอีหยังมันก็สิไหลลื่นแล้วก็หลังจากได้สูตรตาทองมากก็รู้สึกว่าดวงกำลังพุ่งเลยผู้ใดติดตามก็น้องแนนน้องแนนจะบ่เห็นในผิดหวังแน่นอนของงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแล้วน้องแนนจะมากลางงวดของสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ เอฟ ซี รับชมไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็คืองวดสองมกราคมนะจ๊ะหลักฐานมีนะจ๊ะว่าน้องแนนให้ตัวนี้อีหลีแล้วก็เข้าเต็มๆก็คือศูนย์เก้าไม่ต้องกลับเลย อันนี้งวดที่สองนะจ๊ะ แล้วก็ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามที่น้องแนนกับ ได้หลังจากหวยออกนะจ๊ะสี่โมงเย็นที่ผ่านมาน้องแนนก็ได้มาคำนวณสูตรตาทองต่อเลยสูตรนี้ก็คือออกตัวไหนคำนวณได้เลยจ้ะแล้วก็เพราะว่าเขาอยู่ในสูตรเท่าอยู่แล้วถ้าเข้าก็คือเข้าในสูตรเราอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะจากคำนวณต่อได้เลย อันนี้ก็สิเป็นของงวด สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดสายวิ่งสายรูดงวดนี้น้องแนนต้องบอกว่า ตัวเลขเด่นนี้มีเก้ากับเจ็ด เด่นมีเก้ากับเจ็ดแต่น้องแนนคำนวณดูแล้วงวดนี้เจ็ดมาแน่นอนจ้ะเก้าเนี่ยอาจจะเป็นรองแต่มีโอกาสมาทั้งเก้าทั้งเจ็ดแต่ว่าน้องแนนคำนวณเบิ่งแล้วหลังจากที่น้องแนนได้คำนวณของสูตรตาทองมา ก็มีความรู้สึกว่าอะละเก้ามาแล้วเจ็ดก็ต้องมา ถ้างวดนี้ไม่มีศูนย์มาจ้ะน้องแนนก็ต้องเอาเอาซ้ายวิ่งซ้ายหลุดคำนวณงวดนี้มาศูนย์แน่นอนแต่งวดนี้มาทั้งศูนย์ทั้งเก้าแล้วตัวเลขเด่นๆทั้งนั้นเลยงวดต่อไปไม่พลาดที่เจ็ดจะมาน้องแนนก็เลยให้ซ้ายวิ่งซ้ายหลุดซ้ายวิ่งซ้ายหลุด เอฟ ซี จ้าเจ็ดเท่านั้นได้โชคแน่นอน แล้วก็เลขสามตัวนะจ๊ะก็สิเป็นเก้าสามห้า เก้าสามห้าอันนี้ก็คือตัวเลขสามตัวที่น้องแนนคำนวณมาให้ในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็คือให้เป็นตัวเลขรองแต่มีโอกาสมามากๆแต่ตัวเลขเด่นก็คือตัวนี้สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าอย่างที่น้องแนนบอกว่าอ่ะเก้ามาแล้วศูนย์มาแล้วเจ็ดก็ต้องมาแต่ถ้า เอฟ ซี อาจจะสงสัยอ่ะทำไมว่าเจ็ดเด่นทำไมตัวเลขสามตัวไม่มีเจ็ดเลยตัวเลขสามตัวที่เด่นคือสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าคือตัวเลขสามตัวที่เด่นที่สุดในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและตัวเลขที่รองลงมาก็คือเก้าสามห้า อาจารย์น้องแนนก็ได้ให้เลขสามตัวเป็นสี่ศูนย์ห้าถ้ามาก็คือสี่ศูนย์ห้า อาจจะมาในสามตัวนี้ก็เลยจ้ะก็คือเขาไปกลับมาจากอ่ะสี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่นั่นสินะจ๊ะศูนย์สี่ห้า ศูนย์ห้าสี่อะไรก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะน้องแนนก็เลยให้ เป็นตัวเลขสามตัว ก็คือให้ตัวเด่นตัวนี้ตัวเจาะตัวนี้เลยคือสามตัวถ้าจะมาในงวดนี้ก็คือสี่ศูนย์ห้านะจ๊ะ ส่วนตัวเลขสองตัว คือ เลขคำนวณของแนนตัวเลขสองตัว เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอาทำไมวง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  เอฟ ซี ทันไหมที่เขามาติดตามมันมาจ้ะอาจจะคิดว่าน้องแนนอาจจะเกรงตัวนี้แล้ววงทำไมก็คือตัวที่น่าจะมาที่สุด แล้วตรงนี้ก็เกรงอย่างที่ เอฟ ซี คิดอะเกรงตัวที่น่าจะมาที่สุดแต่ว่าน้องแนนไม่ได้ฟันธงว่าตัวที่วงนี้ตัวที่วงนี้นี้นะจ๊ะให้ เอฟ ซี เบิ่งจนจบจะได้บ่พลาดเลยจ้ะเพราะว่าไอ้ตัววงวงนี่น้องแนนมีตัวเกรงที่สุดมาให้ด้วยนะจ๊ะคือสำหรับคนงบน้อยตั้งสี่นะจ๊ะน้องแนนก็เกรงมาให้แล้วในงวดนี้เลย เจ็ดเก้า อย่างที่น้องแนนบอกว่าศูนย์มาแล้วเก้ามาแล้วเจ็ดต้องมาถ้าเจ็ดจะมาเจ็ดเด่นกับอะไรเจ็ดจับตัวไหนแล้วสวยเจ็ดจับตัวไหนแล้วเด่นมากๆซึ่งน้องแนนคิดว่างวดนี้งวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเจ็ดจะเด่นเจ็ดมักจะเด่นกับเก้า เจ็ดจับคู่กับเก้าแล้วสวยศูนย์เก้ามาแล้วเจ็ดเก้าต้องมา จ้ะ ศูนย์เก้ามาแล้วเจ็ดเก้าต้องมาถ้าเจ็ดเก้าไม่มาก็ต้องมาเก้าหนึ่งถ้าเก้าหนึ่งไม่มาก็ต้องมาศูนย์ห้า แต่ว่าเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าจับคู่กันแล้วสวยมากโอกาสที่จะมาก็สูงมากๆในงวดนี้ ช่วงปีใหม่นะจ๊ะก็เป็นปีเริ่มต้นปีใหม่เนาะศักราชใหม่พศใหม่สินะจ๊ะสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วนะจ๊ะ น้องแนนก็ได้คำนวณหลังจากหวยรัฐบาลออกไปคือเจ็ดจับตัวไหนแล้วสวยที่สุด น้องแนนก็เลยจับในเจ็ดเก้าเจ็ดจับคู่กับเก้าแล้วสวยมากๆเก้าในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นนะจ๊ะเด่นมากๆเลยแต่ว่าเด่นไม่เท่ากับเจ็ดน้องแนนก็เลยให้เจ็ดเป็นสายวิ่งสายลูดแต่ถ้าคนอยากจะวิ่งจะลูดเก้าก็ได้เช่นกันนะจ๊ะมีโอกาสมากเช่นกันเนาะแต่น้องแนนก็ไม่ได้เขียนลงไปอาจจะดูหลายตัวนะสายวิ่งสายลูดเจ็ดกับเก้าอาจจะดูหลายตัวนั่นก็เลยจับตัวเด่นให้ก็คือเจ็ดไปเลย แล้วก็ศูนย์ห้า คือศูนย์จับคู่กับห้าแล้วสวยมากแล้วก็ศูนย์ห้าไม่มานานแล้วโอกาสที่จะติดหรือมางวดนี้สูงมากๆเลยนะจ๊ะ มีโอกาสที่จะมางวดนี้สูงมากๆเลยอย่างที่แน่นว่วงหายตัวเลขสามตัวสี่ศูนย์ห้าถ้าสามตัวจะมาต้องมาตัวนี้สี่ศูนย์ห้า แต่ศูนย์ห้าพอจับคู่กันแล้วสวย สวยมากและก็น่าจะมากที่สุดตรงนี้คำนวณดูแล้วจากสถิติย้อนหลังแล้วก็สูตรของคุณตาทองที่น้องคุณตาทองสอนน้องแนนมา ศูนย์ห้านี่เด่นเด่นมากๆเด่นคู่กับเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ถ้าสามตัวนี้ไม่มาตัวไหนจะมา เพราะว่าตัวนี้เด่นมาก เจ็ดเก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวเด่นมากๆอีกตัวหนึ่งก็คืออย่าประมาท เก้าหนึ่งก็คือสวยมากเก้าหนึ่งนี่สวยมากๆเลย ถ้าเจ็ดเก้าไม่มาเก้าหนึ่งก็น่าจะมาถ้าศูนย์มาศูนย์จะมากับศูนย์ห้าแน่นอนแต่อันนี้คือสูตรคุณตาทองคำนวณได้เป๊ะแล้วก็แม่นมาก ดังนั้นก็เลยได้คำนวณให้เป็นเจ็ดเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งก็คือตัวเลขเด่น นี่คือตัวเลขเด่นเลยจ้ะตัวเลขเด่นมากๆแต่ว่าไอ้ตัวน้องเขาก็คือตัวรองตัวรองก็มีศูนย์เก้าถ้าศูนย์ห้าไม่มาศูนย์เออถ้าศูนย์ห้าไม่มาศูนย์สามมีโอกาสมาเช่นกันแต่ว่าไม่ได้เด่นมากตรงนี้ก็เลยให้เป็นตัวรอง นะจ๊ะแล้วก็เก้าห้าเก้าห้ากับเจ็ดห้านี่ เก้าห้ากับเจ็ดห้าเก้ากับห้าคือพออยู่ด้วยกันแล้วสวยมากแล้วก็เด่นมากแต่ว่างวดนี้น้องแนนก็เลยให้เป็นเจ็ดนะจ๊ะแต่ว่าไม่สู้เจ็ดเจ็ดคู่กับเก้าสวยน้องแนนก็เลยให้เป็นเก้าหาตัวรองแล้วก็หกสาม หกสามนี่น้องแนนก็คือต้องบอกว่า น้องแนนอาจจะว่องไห่เป็นสี่ตัวก็ได้แต่ว่าน้องแนนให้แค่สามตัวแต่ว่าตัวนี้ก็อย่าประมาทเช่นกันนี่จ้ะ เพราะว่าเบิ่งจากน้องแนนคำนวณมาแล้วก็ถือว่าตัดสินใจก็ค่อนข้างจะยากคือกันเพราะว่ามีโอกาสที่หกสามจะมาในงวดนี้คือกัน น้องแนนก็เลยให้เป็นตัวเด่นรองคือกันก็คือหกสามตัวเด่นมากๆคือเจ็ดเก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง แต่ว่าตัวเด่นรองก็คือหกสามถ้าจะมาก็คือมีโอกาสมาสูงมากๆในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเลยให้เป็นตัวรองเด่นเลยรองเด่นแต่ว่าตัวอ่า เอฟ ซี ต้องถามน้องแนนแต่พอมีหลายๆทางถามน้องแนนเออน้องแนนป้างบน้อยแม่งบน้อยช่วยแบบ เจาะตัวให้แม่แน่ตัวเด่นตัวจับให้แม่แน่สิแม่จ๊ะ อ่าทำถ้า เอฟ ซี อยากให้น้องแนนเจาะตัวเด่นให้หรือว่าตัวที่น้องแนนมักที่สุดเพราะว่าอย่างที่น้องแนนบอกว่างวดก่อนน้องแนนมักที่สุดคือศูนย์เก้ากับเก้าหกก็ออกอีหลีจ้ะศูนย์เก้าเนาะงวดนี้ค่ะถ้าน้องแนนมักที่สุดเนาะจ๊ะ กะสิเป็น เลือกยากคือกันในจังหวัดนี้เนาะ สำหรับตัวเอ่อตัวเน้นตัวเจาะเพราะว่าแต่ละตัวนี่มีโอกาสมาสูงแบบซูซีกันแห้งเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างเลยหลังวันนี้น้องแนนคิดว่าแต่ว่าถ้าถามว่าตัวที่จะให้คนงบน้อยให้แม่แน่แม่งบน้อยเจาะให้แม่แน่สินะจ๊ะน้องแนนกะสิให้เป็น เอ่อ เลือกยากคือกันนี่จ้ะแต่ว่าเขาเลือกตัวหนึ่งก็เลือกยากแต่เขาเลือกสองตัวนั้นให้เป็นเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งแต่ว่าถ้าน้องแนนชอบที่สุดชอบที่สุดก็คือเจ็ดเก้า แต่ว่าเจ็ดเก้ามีโอกาสมามากที่สุดแต่เก้าหนึ่งก็เลยอย่าประมาทเพราะว่างวันนี้แนนบอกว่ามีแต่ตัวเลขเด่นๆทั้งนั้นเลยน้องแนนก็เลยจับให้ยากสำหรับงบน้อยคุณแม่งบน้อยนะจ๊ะก็อยากจะเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ ก็น้องแนนให้เป็นสองตัวนี้ก็แล้วกันเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งตัวเด่นตัวเจาะของน้องแนนก็คือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง แต่ว่าศูนย์ห้าก็น่าจะมาแต่ว่าถ้าพี่เขาไม่มาตัวนี้มาแน่นอน หกสามทิ้งบ่ได้เลยจ้ะพอน้องแนน คำนวณดีแล้วคิดดีแล้วพอน้องแนนก็เลยตัดสินใจง่ายอย่างที่น้องแนนบอกในคลิปเลยจ้ะแต่ถ้าสายวิ่งสายรูดเจ็ดสายวิ่งสายรูดเจ็ดหรือน้องแนนฝากเก่าไปนำก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ให้น้องแนนเจาะน้องแนนก็เจาะให้แค่สองตัวนี้ก็คือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งสำหรับคนงบน้อยนะจ๊ะค่ะน้องแนนเจาะก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ได้ดูคลิปนี้เฮงๆเรื่อยได้โชคกันนะจ๊ะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้บ่ผิดหวังแน่นอนได้โชคได้ลาภกับน้องแนนแน่นอนในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไทยถ้าใครติดตามคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ไปได้จ้ะ เอฟ ซี จ๋าแชร์ไปทั้งแชร์ใน YouTube ใน Facebook หรือในแฟนเพจอะไรก็แชร์ไปเลยนะจ๊ะจะได้โชคลาภนำกันนะจ๊ะต้องบอกว่าน้องแนนก็ตั้งใจเฮ็ดมากๆเลยแล้วก็งวดนี้น้องแนนก็รู้สึกว่า ก็ต้องมาอีกเพราะสูตรตาทองนี่การผิดพลาดนี่คือมีน้อยมาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเข้าแล้วแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะพลาด เพราะว่าถ้าพลาดก็คือขึ้นแต้มลงแต้มอย่างที่น้องแนนบอกเลยนะจ๊ะอ่าเอ่อต้องบอกว่าโอกาสพลาดนี่น้อยมากแชร์ไปเลยจ้ะ เอฟ ซี จ๋าให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เห็นนำกันนะจ๊ะแชร์ไปแล้ว เอฟ ซี จะได้บุญแล้วก็จะได้โชคนำ อยากให้ปลดหนี้ปลดสินกันนะจ๊ะอยากให้ได้โชคได้ลาภกันน้องแนนก็ตั้งใจเฮ็ดมากๆเลยงวดนี้ถ้าตัวเน้นที่น้องแนนมักน้องแนนเจาะที่สุดคือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งเลยจ้ะเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งตัวเลขสามตัวที่น่าจะมากที่สุดก็คือสี่ศูนย์ห้า นะจ๊ะแต่ตัวเด่นสามตัวมากๆก็คือเจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าแล้วตัวนี้มีโอกาสมาเหมือนกันหกสามน้องแนนคิดว่างวดนี้เพ้อๆทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่าเลขงวดนี้คือจับตัวมาแล้วคือมีแต่ตัวสวยๆเด่นๆและก็น่าจะมามากๆน้องแนนก็เลยบอกบอกเลยจ้ะว่าคำนวณยากมากแต่กระไดสูตรนี้มาสูตรตาคุณคุณตาทองมาน้องแนนมั่นใจมากต้องเข้าตัวที่น้องแนนวงแน่นอนเดี๋ยวตัวที่น้องแนนเจาะแน่นอนเลยจ้ะอันนี้ก็คือเลขคำนวณของน้องแนนของงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแนนและก็ทางช่องอำพล Channel นะจ๊ะถ้าผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามไว้จ้ะจะได้บ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆที่น้องแนนก็ อ่าได้ลงคลิปไปนะจ๊ะคือบางท่านอ่าเออคือคุณแม่หลายๆท่านนะจ๊ะเพิ่นก็โทรมาว่าทำไมไม่เห็นน้องแนนกับคุณอำพลก็ลงคลิปเลยจังซี่นะจ๊ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรคุณแม่ไม่ได้กดติดตามนะจ๊ะอาจจะพลาดหลายๆคลิปเลยให้คุณแม่ดูคลิปแล้วก็กดติดตามไว้จะได้บ่พลาดทุกๆคลิปเลยจ้ะเพราะว่าน้องแนนกับพ่อนี่ก็ลงทุกวันนะจ๊ะลงคลิปทุกวันแต่ว่าคุณแม่หลายๆท่านโทรมาอย่างที่น้องแนนบอกว่า คือบางบางคนนะจ๊ะก็คือไม่เห็นน้องแนนกับคุณอำพลลงคลิปเลยหลายวันแล้วก็คือคุณแม่ไม่ได้กดติดตามก็อาจจะพลาดคลิปเด็ดๆไปคลิปดีๆไปนะจ๊ะที่น้องแนนไปขอโชคขอลาภมาให้ เอฟ ซี นะจ๊ะกดติดตามไว้จะได้บ่พลาดเลยจ้ะ เอฟ ซี จ๋าสำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆในงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จ้ะสวัสดีจ้า